สวัสดีค่ะ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นทำธุรกิจพันธมิตรขายสินค้าและบริการนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในส่วนเนื้อหาของเรากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อดีกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าการเข้าร่วมเป็นพันธมิตรในการขายสินค้าและบริการเนี่ย มันมีข้อดียังไงบ้างนะ ข้อแรกก่อนเลยทุกคนคือในการทำธุรกิจในการเป็นพันธมิตรขายสินค้าและบริการเนี่ย ข้อแรกข้อดีเลยคือมันสามารถทำกำไรเข้าบ้านรายวันได้นะไม่ว่ายังไงก็ตามแต่เนี่ยคือของชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยนะคนซื้อกันเป็นประจำอยู่แล้วทุกวันถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยนะเราสามารถทำกำไรรายวันได้นะกับ2ก็คือเราสามารถที่จะต่อยอดแล้วก็สร้างรายได้แบบ passive income ได้นะคะทีนี้เนี่ยสิ่งสำคัญอีกข้อนึงก็คือเราไม่ต้องลงทุนด้วยแล้วก็ไม่ต้องสต็อกสินค้าเองแม้แต่ชิ้นเดียวด้วยนะคะรวมทั้งไม่ต้องมานั่งแพ็คของส่งของเอง ในธุรกิจนี้นะคะเราแค่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนสักหนึ่งเครื่องนะหรือแท็บเล็ตก็ได้นะที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้นะคะเราก็สามารถที่จะเริ่มต้นเป็นพันธมิตรในการขายสินค้าและบริการได้แล้วหน้าที่ของเราเนี่ยมีแค่เรื่องของการโปรโมทประชาสัมพันธ์เท่านั้นเองทุกคนโปรโมทประชาสัมพันธ์ให้คนเนี่ยอยากที่จะซื้อสินค้าหลังจากนั้นเนี่ยพอคนอยากซื้อสินค้าปุ๊บนะคะเราก็จะมีลิงก์ใช่ไหมคะให้คนเนี่ยสามารถกดสั่งซื้อตรงกับบริษัทได้ บริษัทก็จะมีการแพ็คของส่งของนะคะให้กับลูกค้าของคุณ นะรวมทั้ง จ่ายส่วนแบ่งกำไรเนี่ยกลับให้กับคุณนั่นเองนะเป็นกำไรรายวันเลยนั่นเองทีนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูในส่วนของเนื้อหากันค่ะว่าในคลิปนี้เนี่ยนะถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นคนหนึ่งแหละที่อยากจะเรียนรู้แล้วก็อยากจะเริ่มต้นทำเป็นพันธมิตรในการขายสินค้าและบริการนะแล้วฉันคิดว่าฉันทำได้นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะให้คุณฟังต่อจนจบเลยนะในคลิปวิดีโอนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างอย่างแรกก่อนเลยค่ะก็คือจะอธิบายเรื่องของการกดรับสินค้าฟรีเพื่อไปทำคลิปรีวิวนะคะทำยังไงนะ2ก็คือการดูเรทราคาสินค้านะว่าเราได้รับกำไรเท่าไหร่ในการขายสินค้าชิ้นนี้นะหรือว่ากำไรขายส่งเนี่ยได้รับเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะคะก็อยู่ในคลิปนี้เช่นเดียวกัน3ก็คือการคัดลอกลิงก์นะคะ affiliate นะหรือลิงก์นายหน้านั่นแหละนะคะเวลาที่เราขายของได้ปุ๊บเนี่ยนะแล้วคนจะกดสั่งซื้อผ่านลิงก์เราเนี่ยเขาต้องกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ยังไงเราต้องไปเอาลิงก์มาจากไหนนะคะเพื่อให้ได้รับส่วนแบ่งของกำไรนั่นเองนะรวมทั้ง วันนี้เนี่ยหลายๆครั้งอะค่ะหลายๆคนเนี่ย เวลามีการขายสินค้าใช่ไหมบางคนขายออนไลน์แต่บางทีเนี่ยพอเราขายออนไลน์ปุ๊บบางทีก็มีเพื่อนมาถามนะว่าเอ้ยขายอะไรอะอยากได้บ้างสักชิ้นหนึ่งแล้วเพื่อนก็ขี้เกียจกดสั่งซื้อเองอะไรแบบนี้เนาะเราก็สามารถกดสั่งซื้อสินค้าในราคาต้นทุนของเราเนี่ยให้เพื่อนในระบบของเราเองได้นะคะแล้วก็เวลาที่เอาของไปให้ลูกค้าของเราเนี่ยนะเราก็เก็บมาในราคาเต็มนะกดซื้อยังไงเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีสอนเช่นเดียวกันนะคะโอเคดังนั้นเราไม่รอช้าทุกคนเราไปเข้าในส่วนของเนื้อหาของเรากันเลยดีกว่านะคะมาเริ่มที่เรื่องแรกกันก่อนทุกคนคือการกดรับสินค้าฟรีเพื่อไปทำคลิปรีวิวนะทำยังไง อันดับแรกก่อนเลยค่ะ หลังจากที่คุณเนี่ยทำการล็อกอินเข้ามาในระบบนะคะ The Rich Online เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้จะมีแถบขีด3ขีดด้านบนมุมซ้ายมือทุกคนจิ้มเข้าไป1ครั้ง หลังจากนั้นนะคะ ตรงนี้นะจะมีเมนูย่อยค่ะทุกคนที่ชื่อว่ารับสินค้าฟรี กด1ครั้งทุกคน แล้วก็ตรงนี้ค่ะมีเมนูที่ชื่อว่าเลือกรับสินค้าจิ้ม1ครั้ง ตรงนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าในการกดขอรับสินค้านะคะ ขึ้นอยู่กับนะคะในแต่ละช่วงนั้นๆนะคะ ว่ามีโปรโมชั่นพิเศษอะไรหรือเปล่า ถ้าเกิดมีโปรโมชั่นพิเศษเนี่ยก็จะมีให้เราเนี่ยสามารถที่จะมากดรับสินค้าฟรีไปได้โอเคไหมคะ เพื่อเอาไปทำคลิปรีวิวนั่นเอง ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกดรับกันนะคะ ทุกคนเวลาที่เรากดรับสินค้าฟรีเนี่ยนะคะ เราจะกดได้เพียงแค่ครั้งละ 1 รายการนะ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้มี 2 รายการใช่ไหมคะ เราจะกดได้ครั้งละ 1 ตัว เช่น ถ้าเกิดเราจะเลือกอะไรก่อนสมมติตอนนี้มี 2 ตัวนะ มี Love Skin ใช่ไหมกับมี Sensor Foam เราต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะคะ เราจะไม่สามารถกดที่จะรับฟรีไปพร้อมกันได้นะคะ พอเรากดรับตัวหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย แล้วเรามีการทำรีวิว ส่งรีวิวให้กับทางบริษัทเรียบร้อยนะคะ แล้วแอดมินอนุมัติเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะกดรับฟรีเป็นชิ้นที่ 2 ได้ โอเคไหมคะ เราจะไม่สามารถกดชิ้นที่ 2 ได้จนกว่าเราจะทำส่งรีวิวของชิ้นแรกนั่นเองนะ ทีนี้นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเคยกดรับตัวไหนไปแล้ว 1 ครั้งนะคะ เราจะไม่สามารถกดรับขอตัวนั้นเพิ่มได้อีกเป็นชิ้นที่ 2 เช่น ถ้าเกิดวันนี้เนี่ยเรากดรับตัวเซนเซอร์โฟมไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถกดครั้งที่2เนี่ย สมมติว่าเราส่งรีวิวไปแล้วใช่ไหมคะ ในครั้งที่2เนี่ยเราจะไม่สามารถกดเซนเซอร์โฟมซ้ำได้อีก เราต้องไปกดตัวอื่นที่เรายังไม่เคยกดขอนั่นเองนะ ทีนี้ไปดูวิธีการกดกันทุกคน อันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะลองกดตัวเซนเซอร์โฟมออกมาให้นะคะ นี่มันจะมีขึ้นปุ่มแบบนี้นะคะ รับสินค้าฟรีนะ เราก็จิ้มเข้าไป1ครั้งทุกคน ทีนี้นะคะก็นี่นะคะใส่ชื่อผู้รับนะคะ เบอร์โทรศัพท์ใส่ให้ถูกต้องที่อยู่จัดส่งใส่ให้ถูกต้องนะทุกคนนะรหัสไปรษณีย์ใส่ให้ถูกต้องเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ากรอกผิดเนี่ยเดี๋ยวของมันจะส่งไม่ถึงนะคะ แล้วก็มีค่าแพ็คแล้วก็จัดส่ง 80 บาท ทุกคนไม่ต้องจ่ายค่าสินค้านะ ก็คือจ่ายแค่ค่าแพ็คแล้วก็จัดส่งนะคะ ให้กับทางบริษัทนั่นเอง แค่นี้นะคะ ก็สามารถที่จะรับสินค้าฟรีไปทำรีวิวได้แล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกรอกกันเลยดีกว่าทุกคน โอเค อันนี้ลองกรอก test ดูนะคะอ่ะกดตกลงทุกคน พอเรากรอกของเราเรียบร้อยปุ๊บกดตกลงค่ะ เสร็จปุ๊บตรงนี้นะคะ ก็นี่ค่ะ ก็จะจ่ายชำระ 80 บาทค่าแพ็คนะคะ อาจจะเป็นชำระเงินผ่าน QR payment ก็ได้นะคะ พอเราทำการชำระเดี๋ยวอาจารย์ชำระให้ดูเลยดีกว่า เราก็กดนะคะ ถ้าจะจ่ายผ่าน QR payment นะ ตอนนี้อาจารย์ก็จะใช้มือถือทุกคน ก็จะใช้มือถือที่สแกน QR จ่ายได้นะคะ ก็อ่ะยกขึ้นมา แล้วก็สแกน แล้วเราก็จ่ายเข้าไปเลยบนเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวมันจะขึ้นเด้งเป็นทำรายการสำเร็จอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะนั่นคือการทำรายการสำเร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ทุกคนก็กลับไปค่ะ ที่หน้า เลือกรับสินค้าคือเมื่อกี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือกดสำเร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเราก็แค่รอรับสินค้านะทุกคนนะพอกลับมาหน้านี้เห็นไหมคะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นว่าคุณทำรายการแล้วแล้วก็การจะกดไม่ได้แล้วเห็นไหมคะเราจะต้องรอรับสินค้าแล้วก็ส่งรีวิวให้เรียบร้อยก่อนเราถึงจะไปกดรับตัวของ Love Skin ได้หรือตัวที่ยังไม่เคยกดรับได้นะคะมันก็จะขึ้นว่าอยู่ระหว่างทำการรีวิวเห็นไหมพอเรากดปุ๊บมันก็จะไม่สามารถกดเข้าไปขอรับได้ทีนี้เนี่ยวิธีการที่พอเรากดรับไปปุ๊บเนี่ยเราจะเอาไปทำคลิปรีวิวส่งให้กับบริษัทนะคะเพื่อที่จะขอกดรับชิ้นถัดไปได้เนี่ยไปที่นี่ค่ะทุกคนไปที่รับสินค้าฟรี ไปที่เมนูที่ชื่อว่าใบรับสินค้านะคะจิ้ม1ครั้งทุกคนหลังจากนั้นตรงนี้นะคะตรงนี้นะมันจะมีตรงจัดการค่ะมันจะมีคำว่าส่งรีวิวเห็นไหมทุกคนเราติ๊กนะคะเรากดตรงที่ส่งรีวิวตรงนี้ค่ะ เสร็จปุ๊บตรงนี้นะคะเราก็ถ่ายคลิปรีวิวของเราเรียบร้อยปุ๊บใช่ไหมคะเราก็กดเลือกไฟล์เลยทุกคนพอกดเลือกไฟล์ปุ๊บนะคะเราก็ไปเลือกส่งนะคะตัวคลิปวิดีโอที่เราทำการรีวิวนั่นเองนะคะพอส่งเรียบร้อยปุ๊บนะคะเราก็กดตกลงทุกคนก็เป็นอันส่งรีวิวเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้เนี่ยพอเราส่งเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะคะแอดมินก็จะอนุมัติตัวคลิปรีวิวของเราโอเคไหมคะพอแอดมินอนุมัติตัวคลิปรีวิวของเราปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปกดเลือกนะคะไปรับสินค้าชิ้นถัดไปที่ยังไม่เคยรับฟรีไปได้นะคะเท่านี้เองทุกคนดังนั้นนะคะอันนี้คือขั้นตอนทุกคนอันนี้คือขั้นตอนในการกดขอรับสินค้าฟรีเพื่อไปทำคลิปรีวิวนั่นเอง ทีนี้นะคะมาดูเรื่องถัดมาของเรากันทุกคนเรื่องถัดมาเนี่ยก็คือ แล้วถ้าเกิดสมมติเรากดไปแล้วเนี่ยนะคะเราเอาไปทำรีวิวเรียบร้อยนะไปทำรีวิวเรียบร้อยปุ๊บปรากฏว่าเฮ้ยมีคนจะซื้อสินค้าละนะมีคนอยากจะซื้อสินค้ามีคนอยากได้สินค้านะทีนี้เนี่ยเราจะไปดูที่ไหนนะคะว่าตัวของสินค้าตัวนี้เนี่ยเรทราคาเท่าไหร่นะตรงนี้ทุกคนขั้นตอนแรกค่ะนี่ค่ะไปที่แถบขีด3ขีดใช่ไหมจิ้มปุ๊บแตกแถบเมนูมาปุ๊บเครื่องมือสร้างความมั่งคั่งจิ้ม1ครั้งหลังจากนั้นไปที่ Affiliate ขายสินค้าและขายคอร์สจิ้ม1ครั้งค่ะหลังจากนั้นไปที่ Affiliate ขายสินค้าค่ะจิ้มอีก1ครั้งโอเคไหมมันจะขึ้นรายการสินค้ามาทุกคนหรือถ้าเกิดเราหาสินค้าไม่เจอเนี่ยเราจะฟิลเตอร์ก่อนก็ได้นะคะไปกดที่หมวดหมู่สินค้าแล้วก็เลือกหมวดสินค้าที่เราต้องการที่จะขายเลยนะเช่นอันนี้เนี่ยตัวเซนเซอร์โฟมมันขึ้นมาตัวแรกอยู่แล้วใช่ไหม เราก็กดไปที่นี่ค่ะเรากดไปที่ตัวของ rate ราคาทุกคนเพื่อสามารถที่จะดูตัวของราคาได้โอเคไหมคะตรงนี้เนี่ยเราดูราคาปลีกก่อนทุกคนราคาปลีกมันจะขึ้นข้างล่างตรงนี้เห็นไหมคะราคาปลีก690 บาทตรงนี้นะแล้วกดตรง rate ราคาทุกคนพอกด rate ราคาปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาค่ะ ถ้าวันนี้คุณสมัครใหม่เข้ามานะคะสมัครใหม่เข้ามาเนี่ยคุณจะมีสถานะเป็น newbie ทันทีคุณดูสถานะของคุณง่ายๆข้างบนตรงนี้ทุกคน เห็นไหมคะมุมบนนะคะข้างๆกับตัวแถบขีด3ขีดตรงนี้มันจะมีสถานะของคุณขึ้นอยู่ว่าคุณเป็นสถานะอะไร นะคะแล้วคุณกดตรง rate ราคาตรงนี้ทุกคน มันจะขึ้นว่าโอเค newbie ได้ rate ราคา 620 บาทนะ ตัว learner นะคะได้ 550 starter ได้ 510 บาทนะ pro 410 นะคะ executive 390 owner ได้ 370 นะ ตัวของnewbie สมมติคุณสมัครเข้ามาใหม่ใช่ไหมคะ คุณเป็น newbie นะ คุณได้ rate ราคา 620 นั่นหมายความว่าเวลาที่คุณเนี่ยหยิบของไปขายเอาลิงก์เนี่ยไปกดให้ลูกค้ากดสั่งซื้อตรงเนี่ยลูกค้าซื้อที่ 690 ใช่ไหมคะ คุณจะได้กำไรส่วนต่างอยู่ที่เท่าไหร่คะ 690 ลบ 620 เท่ากับ 70 บาท เป็นต้น แล้วถ้าเกิดคุณเป็น starter ล่ะ starter เท่าไหร่ทุกคน อ่ะ ลองกดเครื่องคิดเลขซิ starter 690 ราคาปลีกใช่ไหมคะ ลบด้วยต้นทุนคือ 510 บาท เราจะได้กำไรนะคะอยู่ที่ 180 บาทต่อ 1 ชิ้นนั่นเอง ทีนี้ทุกคน อ่ะ ทีนี้นะคะ นอกจากตัวของ rate ราคาแล้วเนี่ย ไอ้ตรงกำไรขายส่ง starter ขึ้นไปตรงนี้คืออะไรทุกคน เมื่อเราเนี่ยมีสถานะเป็น starter นะคะ เมื่อเรามีสถานะเป็น starter ปุ๊บเนี่ยจำได้ไหมคะ เราสามารถสร้างทีมพันธมิตรนะคะที่ช่วยขายได้ถูกต้องไหมทุกคน มีทีมพันธมิตรได้ ทีนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นกำไรที่เอาไว้ง่ายคือสมมติว่าคุณเนี่ยอ่ะเดี๋ยวขอวาดนิดนึงสมมุติตรงนี้คือตัวคุณ ใช่ไหมคะ อันนี้คือตัวคุณนะ นี่คือคุณ ตรงนี้คือเป็นทีมพันธมิตรของคุณโอเคไหมทีมพันธมิตรของคุณเนี่ยนะมีการขายตัวเซนเซอร์โฟมได้นะโอเคไหมอ่ะสมมุติว่านาย A เนี่ยเขาเข้ามาปุ๊บสมมุติเขาเป็น newbie ใช่ไหมเขาเป็น newbie เขาขายตัวโฟมได้เขาได้กำไรของเขาไปแล้วเนี่ย70 บาทใช่ไหมคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยนะคุณจะได้ด้วย 57.94 บาท โอเคไหมเขาได้กำไรของเขาเนี่ยเขาขายไป 690 ใช่ไหมเขาขายลูกค้าเขาได้กำไรเท่าไหร่คะเขาได้กำไร 70 บาทใช่ไหมตรงนี้เนี่ยนะ70 บาทเขาได้ไปอยู่แล้ว ส่วนตรงนี้เนี่ยบริษัทเนี่ยมีการจ่ายให้กับคุณด้วยนะอันนี้คือบริษัทบริษัท มีการจ่ายคืนมาให้กับตัวคุณด้วยตรงนี้ นะคะ อีกกี่บาททุกคนเมื่อกี้ตามตาราง 57.94 บาท โอเคไหมตรงนี้คุณก็จะได้ 57.94 บาท เด้งเข้ากระเป๋าด้วยทุกครั้งที่ทีมของคุณเนี่ยมีการขายตัวเซนเซอร์โฟมได้ โอเคไหมคะ แบบอัตโนมัตินั่นเอง อันนี้คือความหมายของตัวแถบตรงนี้นะคะกำไรขายส่ง starter ขึ้นไป โอเคไหมอันนี้คือความหมายของมัน ทีนี้นะคะในส่วนต่อมาทุกคนอ่ะเราดูเรื่องของตัว rate กำไรนะบวกกับกำไรขายส่งไปเรียบร้อยแล้วเนาะทีนี้นะคะเรามาดูกันค่ะว่าในส่วนต่อมาค่ะก็คือถ้าเกิดเราต้องการที่สมมุติว่าเราได้สินค้าไปใช่ไหมคะเพื่อทำรีวิวถูกไหมหรือว่าเราซื้อสินค้าตัวไหนไปทำรีวิวก็ตามแต่นะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะดูรายละเอียดสินค้าของตัวนั้นๆเนี่ยได้ที่ไหนทุกคนง่ายๆค่ะ ตรงนี้ค่ะมันจะมีปุ่มที่เขียนว่ารายละเอียดเห็นไหมคะตรงข้างใต้ตัวสินค้าเลย เราจิ้มเข้าไปหนึ่งครั้งทุกคน พอจิ้มเข้าไปหนึ่งครั้งปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นนะคะขึ้นข้อมูลของตัวสินค้านั้นๆอยู่นะคะเราก็สามารถที่จะอ่านข้อมูลคร่าวๆปุ๊บเนี่ยว่าจุดเด่นจุดขายคืออะไรปุ๊บนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะเอาข้อมูลเนี่ยไปทำคลิปรีวิวประกอบการทำคลิปรีวิวหรือว่าเราสามารถเรียนรู้ได้ว่าตัวสินค้าตัวนั้นมีจุดดีจุดเด่นจุดขายยังไงนะคะเพื่อที่เวลาที่เอาไปทำคลิปเนี่ยจะได้เข้าใจในตัวสินค้ามากขึ้นและสามารถถ่ายทอดได้ว่ามันมีข้อดียังไงนะคะทีนี้นอกจากเรื่องของตัวข้อมูลแล้วตรงนี้ทุกคนนี่นะคะส่วนต่อมาทุกคนก็คือจะเป็นเรื่องของการคัดลอกลิงก์ Affiliate นะคะเช่นเวลาที่เราเนี่ยเอาตัวคลิปเนี่ยไปโพสต์ในโซเชียลเรียบร้อยปุ๊บใช่ไหมคะแล้วปรากฏว่าพอลงคลิปไปเรียบร้อยปุ๊บแล้วมีคนสนใจอยากจะสั่งซื้อเขามีการทักแชทคุณมาปุ๊บเนี่ยนะคุณไม่จำเป็นต้องไปกดซื้อสินค้าแล้วไปแพ็คของส่งให้ลูกค้าเองนะคุณสามารถที่จะส่งลิงก์ Affiliate นะคะหรือลิงก์นายหน้าให้ลูกค้าเนี่ยกดซื้อกับบริษัทโดยตรงได้เลยโดยที่บริษัทจะรู้ว่าโอเคลูกค้าคนนี้เนี่ยมีการกดสั่งซื้อผ่านทางลิงก์ของคุณและจะสามารถที่จะแบ่งส่วนแบ่งกำไรให้คุณได้ถูกต้องนั่นเอง นะตรงนี้นะคะง่ายๆค่ะมันจะมีคำว่าลิงก์แนะนำสินค้าทุกคนคุณจะเอาสินค้าตัวไหนไปให้ลูกค้ากดสั่งซื้อคุณกดใต้สินค้านั้นๆเช่นอันนี้เราจะกดตัวเซนเซอร์โฟมใช่ไหมคะเราก็ไปกดตัวลิงก์แนะนำสินค้าของเซนเซอร์โฟมทุกคนจิ้มหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นค่ะตรงนี้นะอย่าคัดลอกของอาจารย์เพลินนะคะคัดลอกของในระบบของคุณนะคะไม่งั้นมันถ้าเกิดว่าเราไปคัดลอกลิงก์ของเพื่อนไปใช้เนี่ยนังเงินก็จะเข้ากระเป๋าของเพื่อนนะทุกคนนะเราต้องเอาลิงก์ของเราโอเคไหมคะย้ำอีกรอบหนึ่งตรงนี้นะคะ copy affiliate ปุ๊บเราสามารถที่จะพอลูกค้าทักถามมาปุ๊บอยากจะสั่งซื้อค่ะเราสามารถส่งตัวลิงก์ตัวนี้เนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยทำการกดสั่งซื้อตรงได้เลยนะคะพอลูกค้ากดสั่งซื้อปุ๊บนะลูกค้าสั่งซื้อในราคาเต็มบริษัทก็จะมีการจ่ายนะส่วนแบ่งกำไรเนี่ยกลับมาให้กับคุณนั่นเองตามสถานะนะคะหรือว่าตาม rate ราคาของคุณถ้าวันนี้คุณเป็น newbie ใช่ไหมคะคุณส่งลิงก์ให้ลูกค้ากดสั่งซื้อคุณจะได้กำไรส่วนต่างเท่าไหร่คะ70 บาทถูกไหมทุกคนถ้าวันนี้คุณเป็น starter เวลาคุณขายไป1ชิ้นเมื่อกี้ที่เรากดขึ้นทีเลขกันจำได้ไหมทุกคนเราได้กำไรส่วนต่างเท่าไหร่คะ690ลบ510 บาทเหลือ180 บาทนั่นเองนะเวลาเรากดส่งลิงก์ให้ลูกค้าสั่งซื้อปุ๊บถ้าเราเป็น starter เราก็จะได้กำไร180 บาทนะคะถ้าเกิดเราเป็นระดับโปรก็ได้เท่าไหร่ทุกคน280ใช่ไหมคะตาม rate นะคะราคาที่เราได้รับนั่นเองเนาะทีนี้ ส่วนต่อมาค่ะทุกคนการคัดลอกลิงก์ Affiliate ใช่ไหมพอคัดลอกปุ๊บเอาลิงก์นี้ส่งให้ลูกค้าสั่งซื้อตรงได้เลยเราไม่ต้องนั่งแพ็คของส่งของเองบริษัทแพ็คของส่งของตรงให้กับลูกค้าให้เราเรียบร้อยเรารอรับแค่ส่วนแบ่งกำไรโอเคไหมคะแล้วส่วนแบ่งกำไรเนี่ยเราจ่ายออกเมื่อไหร่เรารู้ได้ไงว่าเราได้รับกำไรแล้วหรือยังได้รับกำไรหรือเปล่านะคะไปที่นี่ทุกคนกำไรไมล์สะสมของฉันตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะมันจะมีสามารถกดดูนะสามารถกดดูเรื่องของยอดขายอะไรต่างๆของคุณได้โอเคไหมคะรวมทั้ง ตรงนี้ค่ะทุกคนเวลาที่คุณมีการขายได้เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีข้อความเด้งอยู่แล้วนะคะมันจะมีข้อความเด้งถ้าเกิดมีข้อความใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นนะเป็นตัวแจ้งเตือนอยู่แล้วนะคะคุณสามารถกดเข้าไปดูได้เวลาที่มีรายได้หรือมีข่าวสารสำคัญเกิดขึ้น จะมาแสดงตรงข้อความตรงนี้ นะคะส่วนต่อมาทุกคน ตรงนี้ค่ะหน้าแรก นะคะหน้าแรกตรงนี้เนี่ยเวลาที่ตรงนี้ค่ะมันก็จะขึ้นเช่นเดียวกันค่ะว่าวันนี้คุณมียอดขายอะไรเข้ามาเท่าไหร่ยังไงบ้างขึ้นเป็นตัวเลขนะคะอันนี้เป็นรหัสทดสอบของอาจารย์มันก็เลยขึ้นเป็น Infinity นะทุกคนนะแต่เวลาของเราเนี่ยมันจะมีขึ้นเป็นตัวเลขในทุกช่องเลยนะคะว่าเราได้อะไรเท่าไหร่มาแล้วบ้าง นะคะทีนี้กำไรส่วนแบ่งกำไรนะคะก็คือเราจะตัดยอดทุกวันศุกร์นะก็คือสะสมเนี่ยตัดยอดนะทุกวันศุกร์แล้วก็โอนออกนะคะทุกวันจันทร์หรือวันพุธแล้วแต่บัญชีธนาคารโอเคไหมคะและสำคัญทุกคนอย่าลืมค่ะตรงนี้นะถ้าเรายังไม่ได้กรอกเลขที่บัญชีต่างๆข้อมูลต่างๆของเราในการรับรายได้เนี่ย บริษัทก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่าจะต้องโอนไปที่ไหนเนาะดังนั้นเนี่ยค่ะมาตรงนี้ก่อนทุกคนเข้าใหม่เนี่ยยืนยันตัวตนเพื่อรับรายได้ก่อนเพื่อให้บริษัทเนี่ยสามารถโอนเงินออกให้คุณได้ถูกนะคะกดตรงนี้ทุกคน ก็ไปทำการยืนยันให้เรียบร้อยนะคะกรอกข้อมูลต่างๆเหล่านี้ให้เรียบร้อยตรงไหนกรอกไม่ได้นะคะด้านล่างนี้เลยค่ะ Line OA นะ Line ID @TheRichOnline สอบถามแอดมินได้แคปจอไปถามเขาได้ว่าตรงนี้กรอกยังไงกรอกอะไรยังไงบ้างคะ โอเคไหมคะทีนี้ส่วนต่อมาทุกคนส่วนสุดท้ายของเรานะคะก็คือสำหรับว่าวันนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราเนี่ยมีการขายสินค้าใช่ไหมคะแล้วบางทีเนี่ยเราไปเจอคนที่มาซื้อของกับเราแบบออฟไลน์หมายความว่าเฮ้ยฉันอยากได้ชิ้นหนึ่งกดสั่งซื้อมาให้ฉันหน่อย คุณอาจจะเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงกันหรือเป็นเพื่อนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยและเขาอยากจะซื้อนะแล้วเขาโอเคไม่อยากจะแบบเหมือนกับไปกดเขาเรียกว่าไปกดเองอะนึกออกไหมไม่ต้องการกดสั่งซื้อเอง คุณก็สามารถสั่งซื้อใน rate ราคาของคุณแล้วเอาของไปให้เขานะคะแล้วก็เก็บกำไรส่วนต่างมาก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันทีนี้วิธีการสั่งซื้อใน rate ราคาของคุณนะคะทำยังไงทุกคนขั้นตอนง่ายๆค่ะตรงนี้ค่ะมันจะมีคำว่า add to cart เห็นไหมคะเวลาที่เราต้องการจะซื้อของชิ้นใดชิ้นหนึ่งเพื่อไปทำรีวิวหรือว่าบางคนฝากคุณซื้อนะคะแล้วให้คุณเอาของไปให้ก็ตามแต่คุณมากดใน rate ราคาคุณยังไงคะตรงนี้ค่ะมันจะมีคำว่า add to cart เห็นไหมทุกคนตรงนี้เนี่ยก็คือจำนวนชิ้นนะสมมติคุณต้องการ2ชิ้นใช่ไหมคุณก็เลือก2ชิ้นกด add to cart โอเคไหมคะตรงนี้เช่นเดียวกันทุกคนอ่ะสมมติว่าคุณจะเอาอันนี้คือใน1บิลเนี่ยใน1บิลเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องกดแยกบิลก็ได้คุณกดซื้อรวมกันให้หมดเลยแล้วคุณค่อยมากดเช็คบิลทีเดียวนะคะโอเคไหมอย่างเช่นอันนี้คุณจะเอาอ่ะคอลล่าด้วยอ่ะคุณกด add to cart คุณจะเอาตัวของ body serum ด้วยอ่ะคุณกด add to cart เท่านี้เองพอเลือกครบปุ๊บนะกดตะกร้าทุกคนรถเข็นตรงนี้ค่ะจิ้ม1ครั้ง อ่ะพร้อมจ่ายเงินทุกคนเช็คออเดอร์ทุกอย่างถูกต้องไหมอันนี้2กระปุกอันนี้1ขวด1ขวดถูกต้องไหม เห็นไหมคะตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นราคาที่เป็นส่วนลดของคุณเรียบร้อยแล้ว โอเคไหมคะอ่ะจำนวนเงินที่ต้องชำระทั้งหมดเนี่ยค่าส่งเหมา40 บาทอ่ะเราก็กดทำไงคะกดขั้นตอนถัดไปทุกคน สมมุติว่าเช็คทุกอย่างโอเคเรียบร้อยปุ๊บใส่ที่อยู่จัดส่งต่างๆให้เรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นยอมรับเงื่อนไขกดยืนยันการสั่งจองค่ะแล้วก็สแกน QR code จ่ายเหมือนเมื่อกี้นี้เลยทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นการทำออเดอร์เสร็จสิ้นสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะก็รอสินค้าอยู่ที่บ้าน ถ้าสมมุติว่าสินค้าสั่งมานานแล้วยังไม่ได้เลยติดปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะก็สามารถที่จะติดตามที่แอดมินได้นะคะตรงนี้นะ Line OA @therichonline นะคะหรือ QR code ด้านล่างนี้ก็ได้หรือจะโทรไปก็ได้หรือว่าถ้าวันนี้นะคะเราจะมาดูเช็คเองนะคะว่าตอนนี้สินค้าของเราเอ๊ะมันถึงไหนอะไรยังไงบ้างแล้วนะคะกดตรงนี้ค่ะเครื่องมือสร้างความมั่งคั่ง Affiliate ขายสินค้าและขายคอร์สนะคะจิ้มเข้าไป1ครั้งตรงนี้ค่ะมันจะมีคำว่ารายการสั่งซื้อทุกคนจิ้มเข้าไปที่รายการสั่งซื้อ1ครั้ง ปุ๊บใช่ไหมคะมันก็จะขึ้นเป็นรายการสั่งซื้อเห็นไหมคะตรงนี้เนี่ยเราก็มากดดูที่รายละเอียดทุกคน รายละเอียดนะคะถ้าเกิดว่ามีการจัดส่งเรียบร้อยปุ๊บมันจะขึ้นเลข tracking ตรงนี้เราสามารถเอาเลข tracking เนี่ยไปติดตามการขนส่งได้เองเลยนะคะหรือถ้าเกิดว่าตามไม่เป็นก็ไม่ต้องซีเรียสทุกคนเรามีแอดมินไว้บริการทุกคนอยู่นะคะด้านล่างนี้นะคะก็ติดต่อไปที่ Line OA @therichonline ได้ นะโอเคทีนี้นะคะสำหรับสุดท้ายนะคะในคลิปวิดีโอนี้นะคะก็คือสำหรับใครก็ตามแต่เนี่ยที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะทำกำไรรายวันนะฉัน happy ที่รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคอ่ะฉันไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องมานั่งแพ็คของส่งของด้วยฉันมีมือถือเครื่องเดียวนะและที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้เนี่ยฉันก็สามารถที่จะทำเงินเข้าบ้านรายวันได้จากการทำคลิปรีวิวนะคะแล้วก็เป็น Affiliate นะรวมทั้งสามารถที่จะต่อยอดเพื่อทำกำไรระยะยาวได้ด้วยนะคุณก็สามารถที่จะคือถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยในยุคนี้เนี่ยเวลาการทำคลิปต่างๆทุกคน การทำคลิปต่างๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราเอาแค่สื่อโปรโมทที่บริษัทมีให้หรือเราเอาแค่ตัวของรูปนะคะต่างๆที่บริษัทมีให้เนี่ยไปโพสต์แล้วจะขายได้เนี่ย มันไม่เหมือนยุคก่อนหน้านี้แล้วทุกคนดังนั้นเนี่ยในยุคนี้เนี่ยคือผู้บริโภคเนี่ยไม่ค่อยฟังแบรนด์หรือไม่ค่อยฟังบริษัทสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยฟังสิ่งที่บริษัทพูดไปว่าสินค้าตัวนี้มันดีตัวนี้นั่นอะไรยังไงบ้างแต่ผู้บริโภคในยุคนี้เนี่ยเขามักจะฟังผู้บริโภคด้วยกันเองนะคะดังนั้นเนี่ยการทำคลิปรีวิวนะคะหรือว่าเอาง่ายๆคือถ้าวันนี้คุณจะทำคลิปที่จะสื่อออกไปเพื่อที่จะให้คนเนี่ยอยากที่จะซื้อสินค้านะยังไงนะแต่คุณยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดีในการทำคลิปให้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้แบบ ตั้งใจขายอะแต่ให้คนอยากที่จะซื้อสินค้าของคุณเองด้วย inner นึกออกปะแบบคืออยากซื้อเองอยากเดินเข้ามาซื้อเองเลยในขณะที่คุณเนี่ยไม่ต้องขายจ๋านะทำยังไงทุกคน ตรงนี้ค่ะจะมีด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะจะมีคอร์สตัวนี้ทุกคนอาจารย์ขอแนะนำคอร์สตัวนี้เป็นคอร์สออนไลน์เทคนิคลับทำคลิปแบบนี้รับประกันขายได้แน่แบบเนียนๆแม้ไม่ได้ตั้งใจขายทำยังไงนะคะในคอร์สนี้ทุกคนจะสอนวิธีการทำให้คุณเนี่ยสามารถทำคลิปแบบเนียนๆคือทำคลิปเหมือนไม่ได้ขายเลยแต่คนเนี่ยจะอยากวิ่งเข้ามาซื้อสินค้ากับคุณ ดังนั้นคอร์สนี้เนี่ยสำหรับใครที่โอเคฉันโอเคมีเทคนิคในการทำคลิปอยู่แล้วมีเทคนิคในการทำคลิปขายที่ดีอยู่แล้วนะคะไม่จำเป็นต้องเข้าเรียนคอร์สนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยคุณอยากจะเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าลับขวานให้คมก่อนที่จะไปตัดไม้อะนะอาจารย์แนะนำเลยว่าคอร์สนี้จะเป็นคอร์สที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะประหยัดเวลานะคะประหยัดเวลามากขึ้นใช้เวลาในการทำคลิปน้อยลงให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นและให้มันมียอดขายเกิดขึ้นได้มากขึ้นนะคะดังนั้นสำหรับใครที่อยากเรียนรู้นะคะจากคอร์สนี้นะตอนนี้ราคาเต็มนะคะอยู่ที่ 3,997 บาทตอนนี้เหลือเพียง 997 ทุกคนโปรโมชั่นถ้าเกิดยังเห็นตรงนี้อยู่เนี่ยก็แปลว่ายังมีสิทธิ์ได้รับโปรโมชั่นนี้อยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อยู่ในระบบเรียบร้อยแล้วนะคะคุณมีราคาพิเศษที่เป็น rate ราคาของคุณเองถูกลงไปอีกสำหรับคนที่สนใจนะก็กดปุ่มสีส้มตรงนี้ค่ะที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะเพื่อเข้าไปดูข้อมูลรายละเอียดของคอร์สนี้ได้เลยดังนั้นนะคะสำหรับคอร์สนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของการแนะนำเรื่องของการเป็นพันธมิตรในการขายสินค้าและบริการกับเรานะคะก็จบเพียงเท่านี้ทุกคนพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ